วันที่ 23 สิงหาคม 2564 ณ เมืองเชียงใหม่ ไทยแลนด์ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ในห้วงโควิดระบาด บ้านเมืองก็จะเงียบเหงาหน่อย นักท่องเที่ยวไม่มี <coughs> อ้าว มีฝรั่งอยู่สองคนเนี่ย <coughs> ฝรั่งผมดำ เงียบเหงา โรงแรม <coughs> ที่พัก ไม่มีคนมาพัก ร้านอาหารค่อนข้างจะเงียบปิด นี่โรงแรมนี้ก็เงียบ ไม่มีคนมาพักนะครับ พูดง่ายๆคือ นักท่องเที่ยวชาวจีนชาวฝรั่งนี่ไม่มีเลย รถลาในตัวเมืองก็ไม่ค่อยเยอะ เหมือนช่วงเหตุการณ์ปกติที่ไม่มีโควิด โอ้ ลุงขับซาเล้งส่งแก๊สจะไปไหนเนาะ <coughs> เอาไปก่อนเด้อลุงเด้อ นี่นะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างนี้เงียบเหงาหน่อย ก็พอมีรถอยู่ในตัวเมือง แต่ก็เบาบางเนาะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ชาวจีนฝรั่งมังค่า ก็ไม่ค่อยมีนะ โรงแรมหรูๆก็ไม่มีคนมาพัก <laughs> ร้านขายข้าวขายอาหารขายอะไรก็ไม่ค่อยมี หมายความว่าคนซื้อน้อยลง เนี่ยตลาดช้างเผือก <laughs> ตลาดช้างเผือกนะครับตรงนี้ เงียบเหงาไหมครับ <laughs> ตลาดช้างเผือก ตลาดช้างเผือก บรรยากาศก็พอประมาณนี้ แต่ตอนเย็นๆเวลาบ่าย 4:41 น.นี่ก็จะพอมีรถบ้างนะ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็คงจะเงียบ สี่แยกคิวรถช้างเผือก มีรถอยู่ 6-7 คันนะครับ ติดไฟแดง สี่แยก คิวรถช้างเผือก ในตัวเมืองเชียงใหม่ ก็จะประมาณนี้ นี่ถ้าไม่ใช่ตอนค่ำนี้ ก็คง รถลาก็คงจะน้อยนะครับ พอดีมันเป็นถนนหลักหน่อย ถนนหลักรถเข้ารถออกรถไปรถมา มันก็เลยพอมีรถหน่อย แต่ก็ยังไม่หนาแน่น เหมือนช่วงเหตุการณ์ ปกติที่ไม่มีโควิด ถ้าไม่มีโควิดนี่มัน เหตุการณ์มันดูคึกคักกว่านี้ นักท่องเที่ยว ฝรั่งจีนเยอะ อันนี้สี่แยก ราชภัฏ เชียงใหม่ ถนนโชตนา เมื่อก่อนก็คึกคักนะครับแถวนี้นะครับ รถลา เยอะแยะ ร้านถ่ายรูปอะไรแถวนี้นี่ โอ้เมื่อก่อนนี้คึกคักมาก ตอนนี้ไม่ไหวเงียบ ถือว่ารถน้อยที่สุดแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่มีโควิดนี่เศรษฐกิจ การท่องเที่ยวร้านค้าร้านขายของขายของกิน ก็จะคึกคัก รถลาวุ่นวายเยอะแยะ มันก็ดีอีกแบบหนึ่งนะ ถนนหนทางก็ได้พัก โรงเรียนโรงแรม ก็ได้พักหายใจบ้าง ไม่มีคนเข้าไปใช้บริการก็ได้พักหายใจ แต่คน ที่ประกอบการต้องการรายได้ มาจับจ่ายนี่ก็ ทำใจลำบากหน่อยนะ สถานการณ์โควิดเข้ามาก็ การทำมาค้าขายก็ แย่ไปตามๆกัน การดำเนินชีวิตก็ มีขีดจำกัด นะครับ มีขีดจำกัด กลัวโควิดกันเว้นระยะห่าง ล้างมือปิดจมูก เขาเรียกโรคห่านะครับโรคห่าคน <laughs> ห่ากินตับกินปอดมันนี่ เราเคยด่ากันอย่างนี้ ถามว่ามันมีจริงไหมทำไมถึงด่ากันอย่างนั้น <laughs> มีอีหลีอีหลอครับมีแต่แต่ด้วย ด่ากันเล่นๆนะมีจริงๆ <laughs> นี่คือสี่แยกข่วงสิงห์นะครับ ถ้าไปทางซ้ายก็ไปสี่แยกลินคำ เลี้ยวขวาขึ้นดอยสุเทพได้นะครับ ถ้าเลี้ยวทางขวาก็ ไปจังหวัดลำพูนลำปาง ลงตากลงเพชรกำแพงเพชรได้ หรือถ้าไปอีกเส้นทางหนึ่งก็ ลงไปเด่นชัย อุตรดิตถ์พิษณุโลกได้ เข้าไปทาง น้ำหนาวขอนแก่น หรือจะแยกซ้ายไปทาง นครไทยด่านซ้ายภูเรือ หนองบัวลำพูอุดรได้ ถ้าตรงไปก็จะขึ้นไปอำเภอแม่ริมนะครับ แม่แตง เชียงดาว ฝางแม่อายเชียงรายแม่สาย ท่าขี้เหล็ก เชียงตุงเมืองยางเมืองลา12ปันนา เข้ายูนนานประเทศจีน แต่คงไม่ไปอะไรนะสีป้อ <laughs> ล่าเสี้ยว คงไม่ไปแถวนั้นนะครับเพราะการสู้รบกันยังมีอยู่ แยกข่วงสิงห์ เป็นทางสี่แยกที่เป็น ชุมทางรถเข้าออกเยอะนะครับจุดนี้เป็น จุดที่ออกไปสู่ต่างอำเภอ มันก็เลยเป็นจุดศูนย์รวม ค่อนข้างเยอะ รถลาวิ่งเยอะนะครับสี่แยกนี้ มาเลย